เห็นท่าว่าไอ้ตัวไอ้งั่งเนี่ยไอ้พญางั่ง น่าจะคงเจรจาได้แล้วแหละ
อ่า
เจ้าสำนักเลยเป็นตัวกลางในการเจรจาค่ะพี่
ครับ
ค่ะก็เลยเจรจากันว่า อันนี้มึงกูเลยเนาะพี่แจ็คเนาะ
อ่าได้ครับ
ค่ะ มึงต้องการอะไรมึงถึงจะปล่อยอีนางนี่
อ่า
อ่ะ ไอ้งั่งก็หัวเราะค่ะพี่
อ่า
หัวเราะด้วยความสะใจมากเลยค่ะบอกกูกินมันไปครึ่งนึงแล้ว
อืม
ถ้ามันอยากจะจบเรื่องทุกอย่าง มันต้องหาพระมาบวชให้กู7 องค์
ครับ
มันพระ7 องค์มองไม่ยากนะพี่แจ็ค
อืม
มองเหมือนง่ายนะแต่รู้ไหมพี่เงื่อนไขของมันคืออะไร
อ่า
พระที่เกิดในสัมมโนฤกษ์
อ่า
พี่แจ็คเข้าใจไหมคะว่าสัมมโนฤกษ์คืออะไร
เฮ้อไม่ครับ
สัมมโนฤกษ์คือพระที่บวชไม่สึกค่ะพี่
โอ้โห